What I need is
โอเค มาเริ่มกันเลยนะ ถ้าเกิดปอแต่งหน้านะคะ ปอก็จะล้างหน้าด้วยตัว Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ จะชอบใช้กับสำลีแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ เพราะว่าปอว่ามันแบบล้างแล้วมันสะใจเต็มหน้าดีอะปอชอบมากๆเลยนะคะ ตัว Makeup Remover ของ Garnier ตัวนี้นะ เพราะว่าปกติปอเป็นคนผิวแพ้ง่าย แต่ใช้ตัวนี้แล้วแบบผื่นไม่ขึ้น สิวไม่ขึ้นเลย คือแบบว่าอ่อนโยนต่อผิวมากๆ แล้วเราก็จะมาเต้นกันนิดนึงนะคะ ก่อนจะล้างหน้านะ <laughs> มาถึงขั้นตอนการล้างหน้าก่อนแล้วปอก็จะตามสเต็ปเนาะ คือว่าเปียกหน้าก่อน เอาน้ำพรมหน้านะ แล้วปอก็ชอบใช้ตัว cleanser ของ Cetaphil นะคะ Gentle Skin Cleanser นะ ตัวนี้ใช้มา 5 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลย คือดีมากๆ คือเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ว่าผิวมัน ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเนาะ การล้างหน้าของปอเนี่ย ปอจะต้องล้างให้แน่ใจนะคะ ว่าปอล้างออกมาหมดจดจึงจะใช้แบบ take time กับมันนิดนึง ถูๆ ให้มันแบบให้คิดว่าสะอาดจริงๆเนาะ แล้วแถมตัวนี้มันดีที่ว่าสมมติว่าเราล้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วมีสิ่งตกค้างหรือว่าล้างโฟมออกไม่หมดจะทำให้สิวขึ้นใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเหมือนกับว่าแค่เอาผ้ามาเช็ดแบบว่าไม่ต้องล้างน้ำก็ได้เลยนะคะ คือแบบว่าอ่อนโยนต่อผิวมากๆ ปอก็จะใช้ผ้า Cinnamon Roll เน่าๆของปอมาเช็ดหน้านะเป็นผ้าตัวโปรดนะแบบต้องใช้ผืนนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ และตัวต่อไปจะใช้เป็นตัว BHA Liquid 2% ของ Paula's Choice นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยลดรอยแดง ช่วยลดริ้วรอย ช่วยลดรอยสิวนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สิวเสี้ยนหายไปด้วยแถมทำให้รูขุมขนเล็กลงอีกด้วยนะ วิธีใช้ของปอนะคะ ปอจะเอาตัวนี้เนี่ยมาเทใส่สำลีนะคะ แล้วก็ทาทั่วหน้าเป็นเหมือนโทนเนอร์เลยเนาะ อย่าลืมทาลงมาที่คอด้วยนะคะ คนส่วนมากจะลืมบำรุงตรงแถวช่วงคอนะ เพราะว่าสมมติเราแก่เนี่ย สิ่งที่จะเหี่ยวอย่างแรกคือคอเรา เราจะแก้ยากมากๆเลยนะ ฉะนั้นเราต้องบำรุงคอเราไว้ พอทาเสร็จแล้วนะคะ ปอจะใช้มือเนี่ยตบๆๆๆให้เหมือนกับ Product มันซึมเข้าไปกับผิวเนาะ ตัวต่อไปเป็นของ Paula's Choice อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อ RESIST C นะคะ Super Booster เหมือนกับเป็นวิตามิน C ช่วยให้หน้าเนียนสว่างใสแถมลดรอยสิวอีกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไปผสมกับ Moisturizer แล้วก็มาทาพร้อมกันก็ได้เลยเนาะ แต่ส่วนตัวปอชอบใช้ตัวนี้แบบเดี่ยวๆนะคะ จะชอบใช้ประมาณ 2-3 หยดพอแล้ว แล้วก็เอามา warm ในมือถูๆนะคะ แล้วก็กดไปที่ผิวเนาะ กดไปทั่วหน้าเลย อย่าลืมตรงคอนะคะ เหมือนเดิม มาถึงยาทาสิวบ้างดีกว่า ปอชอบใช้ Benzac นะคะ ตัวนี้ใช้มานานแล้วเหมือนกันเนาะ จะชอบใช้กับสิวอักเสบแบบที่หัวยังไม่ขึ้นน่ะ ก็ทาไปเลยนะคะ ตรงไหนมีสิวอักเสบหรือว่าสิวแบบหัวที่มันแบบนูนๆตรงไหนก็ทาตรงนั้นแหละ ปอจะชอบขึ้นตรงแบบตรงราวผมอะไม่รู้ทำไม แล้วก็ตรงคางนี่แบบขึ้นบ่อยมากแบบสิวฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสิวหัวเปิดหรือว่าสิวที่บีบออกมาแล้วแล้วมันแห้งแล้วนะคะปอชอบใช้ Clinda-M นะใช้มานานแล้วเหมือนกันตัวนี้ชอบมากๆ2ตัวนี้ยาสิว2ตัวนี้ใช้มานานแบบถึง 5-6 ปีแล้วอะ ก็ทาไปเลยเนาะ มาถึงการบำรุงริมฝีปากนะคะปอเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับริมฝีปากมากๆเพราะว่าเวลาแต่งหน้าถ้าเกิดปากเนียนสวยมันก็จะแบบแต่งหน้าแล้วสวยเนาะวันนี้ปอจะใช้ตัวนี้ของเภสัชนะคะ Soft Lip Care ทาแบบว่าเยอะๆเลยอะเป็นชอบมากตัวนี้แค่ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกับสกินแคร์ของปอนะแล้วยังมีเหลือถ้าเกิดว่าปอออกไปข้างนอกใช่ไหมก็จะทาครีมกันแดดของ NEUTROGENA นะคะ Ultra Sheer Face นะตัวนี้ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่เกือบใช้ได้เพราะว่าของ Biore น่าจะดีกว่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะปอก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคลิป Skincare Routine เนี่ยคนขอเข้ามาเยอะมากเลยเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอ้ โอ้ไม่ค่ะ
Even if you go out and you're back too late, even if you get here but you have to go, even when the sun sets, will you find my light? Find out where you are so you can stay with me. Even if you go out and you're back too late, even if you get here but you have to go, even when the sun sets, will you find my light? Find out where you are so you can stay with